สวัสดีจ้าแม่สินจ้า มาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายที่ 5 ธันวาคม ปี 2568 ราคาทองในประเทศเปิดตลาดเช้านี้รักษาระดับต่อจากวันนี้ เงินบาทเคลื่อนไหวที่บริเวณ 32.005 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ภาพรวมทองคำสปอตเคลื่อนไหวทางเทคนิค โดยณเวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอทองคำสปอตเคลื่อนไหวที่บริเวณ 4,203.01 ดอลลาร์ต่อ 1 ทรอยออนซ์ ดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวที่บริเวณ 99.069 จุด ด้านกองทุน SPDR ซื้อทองเพิ่ม 4 ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำที่ระดับ 1,050.58 ตัน ท่ามกลางการคาดการณ์ที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงในการประชุมวันที่ 9 ถึง 10 ธันวาคมหลังมีรายงานจากบริษัทที่ปรึกษาการจ้างงานเปิดเผยว่าการประกาศเลิกจ้างพนักงานของภาคเอกชนในสหรัฐพุ่งทะลุ 1 ล้านตำแหน่งนับตั้งแต่ต้นปี ส่งผลให้นักลงทุนเชื่อมั่นว่าธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงในการประชุมวันที่ 9 ถึง 10 ธันวาคมรวมถึงการแสดงความคิดเห็นเชิงผ่อนคลายของเจ้าหน้าที่เฟดหลายท่าน ขณะที่มีกระแสคาดการณ์ว่าธนาคารกลางญี่ปุ่น BOJ อาจขึ้นดอกเบี้ยในเดือนนี้จากการแสดงความเห็นของนายคาซุโอะ อุเอดะผู้ว่าการธนาคารกลางญี่ปุ่น BOJ ทำให้เกิดกระแสคาดการณ์ว่า BOJ จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมวันที่ 18-19 ธันวาคมขณะที่ความเสี่ยงทางภูมิศาสตร์ยังคงมีอยู่ สำหรับวันนี้มีข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐให้ติดตามการเปิดเผยดัชนีด้านการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคล PCE Price Index ทั้งนี้ดัชนี PCE เป็นข้อมูลเงินเฟ้อที่เฟดให้ความสำคัญนำไปใช้ประกอบการพิจารณาปรับลดอัตราดอกเบี้ย นอกจากนี้ติดตามการเปิดเผยดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภครัฐมิชิแกนประจำเดือนธันวาคม ยอดคำสั่งซื้อสินค้าจากโรงงานประจำเดือนกันยายน แนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ 4,200 ดอลลาร์ 4,187 ดอลลาร์ 4,175 ดอลลาร์ 4,164 ดอลลาร์ หากหลุดแนวรับดังกล่าวจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 4,154 ดอลลาร์ 4,134 ดอลลาร์ตามลำดับ ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ 4,215 ดอลลาร์ 4,226 ดอลลาร์ 4,233 ดอลลาร์ 4,240 ดอลลาร์ หากผ่านขึ้นไปได้จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 4,251 ดอลลาร์ และ 4,266 ดอลลาร์ตามลำดับ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุน สำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะ บ่ายที่ 5 ธันวาคม ปี 2568 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ณเวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอนะคะ ก็เป็นเวลา 13 นาฬิกา ตอนนี้มีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำ3ครั้ง ราคาครั้งที่ 3 ปรับบวกขึ้นมา 50 บาท สรุปรวมณตอนนี้ราคาคงที่
แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการตามรับชมและพบกันคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ